ในรายการสัปดาห์นี้ค่าย Rockstar ยืนยันกำลังพัฒนาเกม GTA ภาคใหม่ Sony ซื้อค่าย Bungie ด้วยมูลค่ามากกว่า 100,000 ล้านบาท SEGA ประกาศถอนตัวจากตลาดเกมอาร์เคดอย่างถาวร Dark Souls ต้องปิดเซิร์ฟเวอร์เกมชั่วคราวหลังจากมีคนเจอช่องโหว่ในระบบ รวมไปถึงข่าวน่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย สวัสดีครับผม Lockon Starfish ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2022 เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า คือค่าย Rockstar เนี่ยออกมายืนยันแล้วว่ากำลังพัฒนาเกม GTA ภาคใหม่แถมยังมีการบอกไว้ด้วยว่าจะยิ่งใหญ่มากกว่าทุกภาคที่ผ่านมา หลังจากพวกเราติดอยู่ในเมืองลอสซานโตสมานานเกือบ 10 ปี ย้อนกลับไปตั้งแต่ GTA 5 เนี่ยวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2013 ในที่สุด Rockstar เนี่ยก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองสักทีนะครับว่ากำลังทำ GTA ภาคใหม่รวมถึงเวอร์ชันใหม่ของ GTA 5 กับ GTA Online สำหรับคอนโซลยุคปัจจุบันอยู่ คือผมว่ามันก็สมเป็น Rockstar ดีนะครับ คือขนาดประกาศเกมภาคใหม่แล้วก็ยังหยุดพูดถึงเวอร์ชัน port ของ GTA Online ไม่ได้ อันนี้เขาน่าจะหมายถึง GTA 5 เวอร์ชัน PS5 กับ Xbox Series X ที่จะวางจำหน่ายช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ในส่วนของเกมภาคใหม่เนี่ยก็เป็นแค่การประกาศออกมาจริงๆนะครับ แม้แต่ชื่อภาคเนี่ยก็ยังไม่ยืนยันด้วยซ้ำว่าจะเป็นภาค 6 จริงหรือเปล่า เพราะงั้นผมจะอ่านข้อมูลทั้งหมดที่ Rockstar ปล่อยออกมาให้ฟังนะครับ ด้วยความอายุยืนอย่างเกินคาดของ GTA 5 เราเข้าใจว่าแฟนๆ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับภาคใหม่ของซีรีส์ ในทุกโปรเจกต์ใหม่ที่เราทำเนี่ยเราพยายามตั้งเป้าให้มันเหนือกว่าโปรเจกต์ที่ผ่านมาหลายเท่า เรายินดีที่จะบอกทุกคนว่า GTA ภาคใหม่เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการพัฒนาแล้ว และเราจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมให้เร็วที่สุดทันทีที่เราพร้อม ก็มีการปล่อยออกมาแค่นี้จริงๆครับสำหรับในตอนนี้ แต่ก็มีข่าวลือเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าเกมเนี่ยจะดำเนินเนื้อเรื่องในเมืองที่อ้างอิงการออกแบบมาจากไมอามี่ขนาดของแผนที่เนี่ยอาจจะเล็กกว่าเกมภาค 5 แต่ก็น่าจะได้รับการอัปเดตเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจะมีโหมดออนไลน์ให้เล่น ส่วนเรื่องเกมจะออกเมื่อไหร่เนี่ยก็ไม่น่าจะภายในปี 2 ปีนี้แน่นอน เพราะว่า GTA ออนไลน์เนี่ยก็ยังทำกำไรมหาศาลอยู่ ไปกันที่ข่าวต่อไป SEGA ประกาศถอนตัวจากตลาดเกมอาร์เคดอย่างถาวร เนื่องมาจากผลกระทบของไวรัส เรื่องนี้จริงๆก็มีสัญญาณมาสักพักแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันนะครับว่า SEGA เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้จัดจำหน่ายเกมอาร์เคดที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นรวมถึงทั่วโลกด้วย แต่ช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยรายได้ก็ลดลงด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง เช่นการเข้าถึงเครื่องเกมที่ง่ายขึ้น รวมไปถึงความนิยมที่เพิ่มขึ้นของเกมมือถือ แต่สาเหตุที่ซ้ำเติมหนักที่สุดก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้ Arcade Center ไม่สามารถเปิดบริการได้เป็นเวลานาน พอกลับมาเปิดเนี่ยลูกค้าก็หายไปเยอะ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ากลัวไวรัส แถมรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่มีนโยบายช่วยเหลืออีก คือ Arcade Center หลายแห่งที่เปิดบริการมาเป็นเวลานานจนเป็นแลนด์มาร์คเนี่ยก็ต้องทยอยปิดตัวกันไปหลายแห่ง ซึ่งก็รวมถึงตึก Sega Arcade ระดับตำนานในย่านอิเคบุคุโระที่เปิดบริการมามากกว่า 28 ปีก็ไปไม่รอดครับ คือสถานการณ์ของ Sega เนี่ยก็เหมือนจะไม่ดีขึ้นเลย เพราะช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ย Sega ก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าจะถอนตัวจากตลาดเกมอาร์เคดในญี่ปุ่น และประกาศขายตู้อาร์เคดทั้งหมดที่เหลือให้กับบริษัทใหม่ชื่อว่า Genda คือมีข่าวดีนิดนึงจากเรื่องนี้ก็คือตู้อาร์เคดทั้งหมดเนี่ยจะอยู่เหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนการดูแลไปอยู่ใต้การควบคุมบริษัทใหม่ แต่ที่น่าเสียดายก็คือเราก็ไม่น่าจะได้เห็นตู้อาร์เคดใหม่จาก Sega อีกแล้ว ไปกันที่ข่าวต่อไป Sony ประกาศซื้อค่าย Bungie ด้วยมูลค่ามากกว่า 100,000 ล้านบาท เรื่องนี้ก็จัดว่าสะเทือนวงการไม่น้อยเลย คือถ้าใครยังจำได้ช่วงเดือนที่แล้วเนี่ย Take-Two ก็เพิ่งประกาศซื้อค่ายเกมมือถือยักษ์ใหญ่อย่าง Zynga ไปด้วยมูลค่ามากกว่า 4 แสนล้านบาททำลายสถิติการซื้อค่ายเกมที่แพงที่สุดไป แต่ไอสถิตินี้นะครับก็อยู่ได้แค่ไม่กี่วัน เพราะว่า Microsoft เนี่ยประกาศซื้อค่าย Activision Blizzard ไปด้วยมูลค่ามากกว่า 2.3 ล้านล้านบาทนะครับ คิดดูครับว่าเป็นเลข 13 หลักอะ คือเรื่องนี้ก็ใหญ่มากนะครับ คือสะเทือนถึงรัฐบาลเลย แน่นอนครับว่าคู่แข่งอย่าง Sony เนี่ยก็ไม่อยู่เฉยๆครับ โต้กลับด้วยการซื้อค่าย Bungie ผู้พัฒนาเกมดังอย่าง Destiny รวมถึงเป็นอดีตผู้พัฒนาเกมซีรีส์อย่าง Halo ด้วย ซึ่งก็ปิดการซื้อขายในมูลค่าสูงกว่า 3,600 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 119,000 ล้านบาท คือที่น่าสนใจก็คือมีการยืนยันเข้ามานะครับว่า Bungie เนี่ยจะมีอิสระ ซึ่งก็ไม่มีการบังคับให้ทำเกม Exclusive ด้วย คือว่ากันตามตรงนะครับ ผมว่ามันเป็นข้อตกลงที่แปลกดีเหมือนกัน คือเหมือน Bungie เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆมากกว่า Sony ซะอีก แล้วก็มีข่าวลือจากคนวงในอย่าง Geoff Keighley เข้ามานะครับว่า อาจจะมีการซื้อขายค่ายเกมใหญ่ๆแบบนี้อีก 2-3 เรื่อง ซึ่งก็น่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป Dark Souls เนี่ยต้องปิดเซิร์ฟเวอร์ของเกมชั่วคราว หลังจากมีคนเจอช่องโหว่ในระบบด้านความปลอดภัย เรื่องนี้ก็อาจจะฟังดูไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามันอันตรายมากกว่าที่คิดมาก แถมอาจจะส่งผลต่อเกมที่กำลังจะวางจำหน่ายอย่าง Elden Ring ด้วย เรื่องนี้รู้สึกเหมือนจะมีผลกระทบเฉพาะบน PC เท่านั้นนะครับ คือมันมีคนเจอช่องโหว่ในระบบทำให้สามารถ run Remote Code Execution หรือเรียกสั้นๆว่า RCE ซึ่งสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ที่ต่ออยู่ปลายทางได้ คือมันทำได้ตั้งแต่บังคับให้เปิดโปรแกรมต่างๆ แอบเข้าไปดูข้อมูลส่วนตัวในเครื่อง ไปจนถึงบังคับรันโปรแกรมอย่างมัลแวร์ได้เลย ซึ่งก็มีตัวอย่างให้เห็นจากสตรีมของ The Grim Sleeper ที่อยู่ๆก็มีเสียง Text to Speech แล้วตัวสตรีมเมอร์เนี่ยก็คุมเกมไม่ได้ ก่อนจะเปิดโปรแกรมต่างๆในเครื่องเอง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น ประเด็นคือ community เนี่ยกลับมองว่าแฮกเกอร์คนนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ร้ายอะไร แต่น่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ค้นพบปัญหาเนี้ยเมื่อช่วงเดือนก่อน แล้วก็พยายามแจ้ง From Software แล้ว แต่ก็ถูกเมินไป โดยทาง From Software เนี่ยก็ออกมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ของเกมแบบชั่วคราว ซึ่งก็รวมถึงเซิร์ฟเวอร์ของเกมอย่าง Dark Souls Prepare to Die Edition Dark Souls ภาค 2 ภาค 3 แล้วก็ภาค Remaster ด้วย เหตุผลก็เพราะว่าใช้ระบบออนไลน์แบบเดียวกันหมด เรื่องที่น่ากังวลอีกอย่างก็คือ Elden Ring เกมล่าสุดของค่าย From Software เนี่ยก็เหมือนจะใช้โครงสร้างระบบออนไลน์แบบเดียวกัน เราก็ได้แต่หวังนะครับว่าปัญหาเนี้ยจะถูกแก้ไขก่อนเกมวางจำหน่ายจริง หรือไม่ก็สามารถแก้ไขได้ใน Day One Patch ละกัน ไปกันที่ข่าวต่อไป มีคนปล่อย gameplay Star Wars 1313 ที่โดน cancel ไป โชว์การตามล่าฆ่าหัวของ Boba Fett สำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย ภาค 1313 เนี่ย เป็นเนื้อเรื่องของนักล่าค่าหัว ที่จะเป็นแนว Third Person Action Adventure เน้นการยิงต่อสู้จากหลังกำแพง แล้วก็มีการปีนป่ายตามสไตล์ของเกมที่ได้รับความนิยมในยุคนั้น ซึ่งแฟน Star Wars หลายคนเนี่ยก็ตื่นเต้นกับเกมนี้ แต่ก็น่าเสียดายที่เกมนี้โดน cancel ไปช่วงปี 2013 หลังจากดิสนีย์ซื้อแฟรนไชส์ Star Wars แล้วก็ปิดสตูดิโอ LucasArts กลับมาที่ปัจจุบันช่วงปลายเดือนมกราคมเนี่ยก็มีคนปล่อย gameplay ที่อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาของเกมนี้ ซึ่งก็เป็น gameplay ของ Boba Fett วิ่งไล่จับเป้าหมาย ที่ผมต้องขอบอกเลยนะครับว่ามันดูเจ๋งดีว่ะ โดยเฉพาะเรื่องบรรยากาศในบาร์เนี่ยคือทำออกมาได้เหมาะกับธีมเกมมากๆเลย คือถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยผมแนะนำให้ไปหาดูทีหลังนะครับ ข่าวดีนิดนึงเกี่ยวกับซีรีส์ Star Wars ก็คือค่าย Respawn Entertainment ที่เคยทำเกมดังอย่าง Apex Legends Titanfall แล้วก็ Star Wars Jedi Fallen Order เนี่ยเพิ่งจะออกมายืนยันนะครับว่ากำลังพัฒนาเกม Star Wars ภาคใหม่อีก 3 เกม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นแนว Action Adventure ที่น่าจะเป็นภาคต่อของ Star Wars Jedi Fallen Order นั่นเอง อีกเกมหนึ่งจะเป็นแนว FPS ส่วนเกมสุดท้ายจะเป็นแนว Strategy โดยถ้ามีอัปเดตออกมาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาพูดถึงอีกทีครับ ซึ่งถ้าใครไม่อยากพลาดอัปเดตใหม่ในวงการเกมเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ไปกันที่ประกาศสั้นๆอันต่อไป Crytek ประกาศเปิดตัว Crysis ภาค 4 อย่างเป็นทางการ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเกินคาดพอสมควรเลยนะครับ แต่ EA เนี่ยก็เหมือนจะลอง test ตลาดของแฟนๆ ตั้งแต่การปล่อย remaster ของเกม 3 ภาคแรกช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือผมก็ขอเดานะครับว่าเสียงตอบรับเนี่ยออกมาดีแล้วกัน เราถึงได้เห็นเกมภาคใหม่แบบนี้ คือสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับเกมนี้คือ Crysis เนี่ยน่าจะจัดเป็นเกม FPS ระดับตำนานที่ผลักดันวงการเรื่องกราฟิกแล้วกัน จาก teaser สั้นๆที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ซึ่งก็เดาว่าตัวเกมเนี่ยน่าจะอยู่ในขั้นตอนต้นของการพัฒนาแน่นอน แถม Crytek ยังออกมาประกาศรับสมัครพนักงานไปช่วยทำเกมด้วย ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าเกมนี้จะใช้สเปคมากขนาดไหนเพื่อ run พูดถึงอีกตัวอย่างใหม่ Ghostwire Tokyo เนี่ยก็ปล่อยตัวอย่างใหม่พร้อมประกาศวันวางจำหน่ายออกมาด้วย เกมนี้เอาจริงๆนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ แต่พอดู gameplay เต็มๆแล้วเริ่มรู้สึกสนใจขึ้นมาเยอะเลย Ghostwire Tokyo ก็จะเป็นผลงานของค่าย Tango Gameworks ที่มีผู้กำกับระดับตำนานของวงการอย่างคุณชินจิมิคามิอยู่เบื้องหลัง อย่างที่เห็นนะครับคือมันเป็นเกมแนว FPS ดำเนินเนื้อเรื่องในเมืองโตเกียว หลังจากเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดทำให้คนในเมืองเนี่ยหายไปอย่างลึกลับ ตัวเอกของเราชื่อว่าอากิโตะที่ตื่นขึ้นมากลางเมืองที่เต็มไปด้วยผีและโยไค โดยมีเสียงในหัวนะครับคอยสั่งการ ซึ่งก็คือ KK ที่ให้พลังเหนือธรรมชาติกับตัวเอก ผู้เล่นสามารถโจมตีได้ด้วยท่าต่างๆ ซึ่งแต่ละท่าเนี่ยก็จะส่งผลต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของโยไคด้วย ผมเดาไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะสามารถผสมธาตุนะครับเป็น combo ได้ด้วย ในเขตเมืองเนี่ยก็จะมีบางที่ที่มีหมอกลง ซึ่งก็จะมีจำนวนศัตรูเยอะและเก่งเป็นพิเศษ โดยผู้เล่นเนี่ยสามารถหาประตูโทริแล้วก็ปัดเป่า ช่วยให้สามารถบุกเข้าไปได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ผู้เล่นก็ยังสามารถสำรวจยอดตึก โดยการดึงตัวเองขึ้นไปในบริเวณที่มีเทนกุบินอยู่ ในด้านของฉาก Open World เนี่ยก็ยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าจะมีขนาดใหญ่ขนาดไหน แต่ทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าจะเน้นการออกแบบให้ใกล้เคียงกับโตเกียวของจริงให้มากที่สุด โดยส่วนตัวนะครับสิ่งที่ผมชอบเป็นพิเศษก็คือ ของประกอบฉากแต่ละอย่าง อย่างเช่นพวกลังหรือแผ่นป้ายเนี่ยมันสามารถกระจัดกระจายตามการโจมตีของศัตรูหรือผู้เล่นได้ด้วย เพิ่มความรู้สึกให้อินมากขึ้น ซึ่งไอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเกมในปัจจุบันเนี่ยมองข้ามไป โดย Ghostwire Tokyo จะวางจำหน่ายวันที่ 25 มีนาคมสำหรับเครื่อง PC และ PS5 ผมก็ยังมีประกาศเกมใหม่มาฝากอีกอัน Blizzard เปิดตัวเกมแนว Survival ซีรีส์ใหม่ ถึงช่วงนี้จะมีแต่ข่าวไม่ค่อยดีเข้ามาเกี่ยวกับค่ายนี้ แต่ก็มีเรื่องเกมใหม่ๆเข้ามาเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนจะเป็นเกมซีรีส์ใหม่ครั้งแรกในรอบ 6 ปีแล้วนะครับ และรายละเอียดที่ปล่อยออกมาตอนนี้ก็จะมีแค่ จะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดยังไม่ประกาศชื่อ พร้อมกับ concept art ที่จะเป็นผู้หญิงใส่ชุดหนังสัตว์ถือขวาน เหมือนกำลังตามล่าอะไรสักอย่าง แล้วก็ยังมีประกาศรับสมัครพนักงานใหม่เข้ามาช่วยทำเกมนี้ด้วย ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปครับ ไปกันที่ประกาศสั้นๆต่อไป Halo TV Series ของ Paramount Plus ปล่อยตัวอย่างเต็มๆ จากเท่าที่เห็นมาเนี่ยเนื้อเรื่องและการออกแบบของต่างๆเนี่ยก็จะอิงมาจากเกมส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ถึงกับยกเนื้อเรื่องของเกมมาใช้เลย ซึ่งก็อาจจะถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าเหมาะกับทั้งผู้ชมใหม่แล้วก็แฟนเกมเลย เรื่องคุณภาพนี่ผมจัดให้ว่าไม่เลวแล้วกันสำหรับซีรีส์เกราะของ Master Chief เนี่ยอาจจะดูเหมือนคอสเพย์จากงาน Comic Con หน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแฟนๆ คอมเมนต์เข้ามาก็มี 2 อย่างนะครับ คือทำไมมันมีรถกระบะ Chevy Tahoe บนดาวอื่นในอนาคตอีก 500 ปีข้างหน้าฟะ ซึ่งก็เป็นการจับผิดกันขำๆนะครับ กับอีกอันนึงที่จริงจังมากกว่าคือโฉมใหม่ของคอทาน่าที่ออกจะต่างจากเกมไปเลยนะครับ อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าน่าจะใช้หน้าเดียวกันของคนพากย์เสียงในเกมเลย แต่สิ่งหนึ่งที่แฟนๆบ่นไม่พอใจก็คือตัวเธอยังสีน้ำเงินไม่พอ ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะแก้ไขใน post production ได้ไม่ยากเท่าไหร่ด้วย คือถ้าใครสนใจเนี่ยซีรีส์ Halo จะเริ่มฉายซีซั่นแรกบน Paramount Plus วันที่ 24 มีนาคมนี้ครับ ไปกันที่ข่าวต่อไปเรื่องนี้ก็เป็นดราม่าใหญ่ใน community เลยนะครับ คือมีผู้เล่น Guitar Hero ชื่อดังโดนจับได้ว่าใช้โปรแกรมโกง เนื่องจากผมไม่ใช่คนวงในนะครับ เลยขอพูดเรื่องนี้แบบคร่าวๆพอละกัน ผู้เล่นที่โดนจับได้ในรอบนี้คือชโมอีซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นเกม Guitar Hero และ Clone Hero ที่คนจัดให้ว่าเก่งที่สุดในโลก คือเขามักจะเป็นคนแรกที่สามารถเล่นได้ 100%ในเพลงที่หลายคนมองว่าเป็นไปไม่ได้ แน่นอนครับว่าเวลามันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นบ่อยๆเนี่ย หลายคนเลยเริ่มเกิดข้อสงสัยขึ้นมา ปรากฏว่ามีคนนึงไปนั่งดูวิดีโอของเขาหลายอันนะครับ แบบละเอียดทีละเฟรมเนี่ย แล้วก็พบว่ามันมีหลายส่วนผิดปกติ อย่างเช่นมือกับตัวโน้ตบนจอเนี่ยมันไม่ประสานกัน ความเร็วของโน้ตที่ช้าลงตอนเพลงจบ ซึ่งก็เป็นหลักฐานว่าเขาใช้โปรแกรม Cheat Engine เพื่อทำให้เพลงเนี่ยช้าลง คือด้วยหลักฐานที่เยอะและชัดเจนขนาดนี้ก็ทำให้ชมูอี้ต้องออกมายอมรับว่าเขาโกงจริง ซึ่งถ้าใครสนใจเวอร์ชันเต็มของเรื่องนี้ มียูทูบเบอร์ช่อง Cow Jobs ทำวิดีโออธิบายแบบละเอียดยาวครึ่งชั่วโมงไว้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแวะไปดูได้ ไปกันที่ข่าวต่อไป Bloodborne เปิดให้เล่นบน PC แล้ว แต่จะเป็นเวอร์ชัน fan demake สไตล์เครื่อง Play 1ก็ยังดีกว่าไม่มีให้เล่นเลย หลายคนก็อาจจะเคยเห็น footage เวอร์ชันนี้มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันดีเมคกราฟิกสไตล์เครื่อง Play 1ใช้ชื่อว่า Bloodborne PSX ทำโดย Developer Lilith Walter ที่จะประกอบไปด้วยโซนแรกๆของเกม ศัตรู บอส รวมไปถึง Soundtrack ที่ทำใหม่ให้เหมาะสมกับสไตล์เรโทรมากขึ้น คือผมว่าแม่งโคตรเจ๋งเลยครับที่ Developer ไม่กี่คนเนี่ยสามารถทำโปรเจกต์แบบนี้ได้ภายในเวลาเพียงแค่ 13 เดือน โดย Bloodborne PSX เปิดให้โหลดฟรีแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ไปกันที่ข่าวต่อไป อัปเดตทั้งหมดของเกม Battlefield 2042 เนี่ยจะโดนเลื่อนยาวถึงเดือนมีนาคม คือเกมเนี้ยแม่งแทบไม่มีข่าวดีให้พูดถึงจริงๆ หลังจาก EA กับ DICE เนี่ยเงียบหายไปนานเลยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ กลับมาช่วงเดือนมกราคมเนี่ยก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงตอบรับจากแฟนๆแล้ว และกำลังทำอัปเดตซ่อมเกม บวกกับเพิ่มฟีเจอร์เก่าที่ควรจะอยู่ในเกมตั้งแต่วันแรกเข้าไปอย่าง Scoreboard แล้วหลังจากนั้นก็เงียบหายไปอีกสักพัก จนถึงช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่เหมือนจะถูกบังคับให้พูดเรื่องนี้นะครับ ในรายงานการลงทุนประจำไตรมาสพอดี ก่อนอื่นเลยก็คือ EA เนี่ยออกมายอมรับแล้วว่าผิดหวังกับเสียงตอบรับของเกมนี้มากๆ และคาดหวังว่าเกมเนี่ยจะสามารถกลับมาดีได้ ซึ่งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ยก็ได้มีการปล่อยข้อมูลลูกใหญ่นะครับ โดยการประกาศว่าจะมุ่งเป้าไปที่การปรับระบบเกมใหม่ให้ดีขึ้นก่อน อย่างการปรับระบบยิงปืนให้ดีขึ้น เพิ่มระบบการเล่นเป็นทีมมากขึ้น เพิ่มเครื่องมือใหม่ๆในการปรับแต่งโหมด Portal แล้วก็เพิ่ม Legacy Feature อย่าง Scoreboard เข้าไปในเกมก่อน ซึ่งก็จะทำให้คอนเทนต์ใหม่ในซีซั่น 1 ของเกมนี้โดนเลื่อนออกไปยาวๆ อย่างน้อยๆ 6 เดือนเลย จุดนี้ก็มีคนมองทั้งสองแบบนะครับ คือมีคนมองว่าแบบนี้ดีแล้ว คือถ้าพื้นฐานของเกมยังไม่ดีเนี่ย มันก็ควรจะซ่อมให้ดีก่อน แล้วค่อยเพิ่มคอนเทนต์ใหม่ ซึ่งอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่คืออย่างนี้นะครับ ลองมองจากคนที่จ่ายเงินซื้อราคาเต็ม หรือซื้อ Gold Edition มาเล่นเกมหลัก จนไม่เหลือเป้าหมายอะไรแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าเกมนี้มันมีคอนเทนต์เยอะอะไร แล้วดันมาเจอข่าวว่าคอนเทนต์ใหม่ของเกมนี้โดนเลื่อนออกไปครึ่งปีดูดิ เป็นผมก็คงไม่พอใจเหมือนกันอะ คือจะไปโทษว่าคนที่คิดแบบนี้ผิดมันก็คงไม่ได้ครับ เพราะว่า EA เนี่ยแหละคือคนทำการตลาดให้คน hype เกมชิบหายก่อนซื้อ ทั้งที่ตัวมันนะก็รู้ว่าเกมเนี่ยยังไม่พร้อมวางจำหน่าย แถมยังบอกข้อมูลให้ลูกค้าเข้าใจผิดด้วย ถ้าถามว่าสถานะของเกมตอนนี้แย่ขนาดไหน ลองคิดดูนะครับว่าเกมที่ออกมาแค่ราวๆ3เดือนเนี่ยมียอดผู้เล่นน้อยกว่า Battlefield 1 ถึงจะแค่บน Steam ก็เหอะ เกมใหม่อายุ 3 เดือนเนี่ยมันไม่ควรจะมียอดผู้เล่นน้อยกว่าเกมที่ออกมาเมื่อ 6 ปีก่อนปะวะ คือถ้าคิดว่าเรื่องนี้แย่แล้วมันก็ยังมีอัปเดตใหม่เข้ามาอีกรอบครับ คืออัปเดตย่อยๆทั้งหมดรวมถึง scoreboard เนี่ยจะโดนเลื่อนออกไปจากเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไปเป็นช่วงเดือนมีนาคมเลย คิดดูครับว่านี่แค่ scoreboard นะ ผมจะลองเทียบตารางไทม์ไลน์ให้ดูนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันที่เกม Battlefield ภาค 4 วางจำหน่ายเนี่ย เกมปล่อย Expansion China Rising ออกมาแล้ว แล้วก็ Expansion Second Assault เนี่ยกำลังจะวางจำหน่าย ในขณะเดียวกันนะครับ 2042 ยังไม่มี scoreboard ด้วยซ้ำ คือผมบอกได้เลยนะครับว่า DICE ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่ DICE ที่ทุกคนรู้จักเมื่อ 5 หรือ 10 ปีก่อนแล้ว เพราะว่าคนเก่งๆเนี่ยลาออกไปทำโปรเจกต์อื่นกันหมด สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นไปได้สูงมากของเกมนี้ก็คือภาค 2042 เนี่ยอาจจะโดนตัดการสนับสนุนก่อนกำหนด ในลักษณะเดียวกันกับเกมภาค 5 หรือไม่ก็ Anthem เลย เพราะงั้นถ้าใครจะซื้อก็ระวังนิดนึงนะครับ เอาละครับเรื่องต่อไปเป็น NFT Combo อีกแล้ว คือถ้าปีนี้มีข่าว NFT เยอะขนาดนี้เนี่ย ผมอาจจะได้ทำรายการแยกไปเลย เริ่มจากกำไรค่ายโคนามิขึ้น 12%หลังจากขาย NFT อันนี้ก็เป็นอัปเดตต่อจากช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ที่โคนามิเนี่ยประกาศประมูลขาย NFT ที่เป็นรูปและซาวด์แทร็กจากเกม Castlevania ซึ่งก็ปิดยอดประมูลสูงสุดที่เกือบ 900,000 บาทเลย ซึ่งในปีนี้บริษัทก็ทำกำไรมากขึ้น 12%ยังไงก็ตามไอ้ที่ขึ้นมา 12%เนี่ยก็ไม่ได้ชี้ชัดนะครับว่าเป็นเพราะ NFT อย่างเดียว มันก็น่าจะมีอย่างอื่นผสมด้วยนั่นแหละ แต่เราก็น่าจะได้เห็น NFT จากค่ายนี้มากขึ้นแน่นอน ย้ายไปที่ฝั่ง EA กันบ้างครับ ค่ายนี้กลับกันเลย เพราะว่าหันมาทบทวนการเข้าร่วมตลาด NFT แล้ว คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแอนดรูว์วิลสัน CEO ของ EA เนี่ยได้ออกมาบอกว่า NFT อ่ะคืออนาคตของวงการเกม แต่หลังจาก Investor Call ที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนจะเปลี่ยนเป็นจะทบทวนการเข้าร่วมตลาดใหม่ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ คือถ้าเข้าร่วมตอนนี้นอกจากกระแสลบที่ได้มาจากเกม Battlefield 2042 แล้วเนี่ย ยังจะเจอกระแสแง่ลบใหม่จากเกมเมอร์ที่ไม่อยากได้ NFT อีก เรื่องต่อไปผมว่าจะพูดถึงในตอนที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ใส่เข้าไป คือ Troy Baker นักพากย์เสียงเกมชื่อดังเนี่ยถอนตัวจากสัญญา NFT แล้วสำหรับคนที่ไม่รู้จักเนี่ย Troy Baker ก็เป็นคนให้เสียงตัวละครดังๆ ในหลายเกมนะครับ อย่างโจจากเกม Last of Us Booker จากเกม BioShock Infinite Sam ในเกม Uncharted ภาค 4 แล้วก็ Higgs จากเกม Death Stranding เรียกได้ว่าเป็นนักพากย์เสียงขวัญใจแฟนๆ นะครับ แต่เมื่อวันที่ 14 มกราคมเนี่ย เขาก็ได้ออกมาประกาศว่าจะร่วมมือกับ VoiceVerse NFT ซึ่งก็เป็น Account ที่ทำ NFT ด้วยการมีเสียงพูดประกอบ ผมจะให้ดูจำนวนคอมเมนต์กับจำนวนรีทวีตเทียบกับจำนวนไลค์นะครับ แล้วให้ผู้ชมเดากันเองว่าเสียงตอบรับเป็นยังไง คือมันมียูทูบเบอร์ดังๆ หลายคนนะครับที่ผมรู้จัก อย่างเช่นซูซี่ แอคแมน Skill Up แล้วก็ Indie Mouse เนี่ยคอมเมนต์เพียบเลย สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้แย่ลงก็คือมันมีคนไปสืบมาว่า Voiceverse NFT เนี่ยสร้าง NFT บางอันจากการขโมยเสียงมาจากนักพากย์คนอื่น ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ จากเหตุการณ์นี้ก็แสดงเห็นเลยว่าคุณสามารถทำลายอาชีพและ fanbase ของคุณจำนวนมากได้ในแค่ทวีตเดียว ต่อมาในวันที่ 31 มกราคมเนี่ย Troy Baker ก็ได้ออกมาประกาศยกเลิกสัญญาความร่วมมือกับ Voiceverse NFT ซึ่งก็ได้รับเสียงสนับสนุนจากแฟนๆในบางส่วน แต่ก็มีบางคนมองว่าเป็นการกลับลำเพราะว่าโดนด่ามากเกินไปเฉยๆ เรื่องต่อไปนี้น่าจะเป็นดราม่าของจริงเลยครับ คือมันมีคนทำ Minecraft NFT Project เนี่ยปิดโปรเจกต์หนีหลังจากขาย NFT ไปได้มากกว่า 30 ล้านบาท ช่วงนี้ก็เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นบ่อยมากเลย รอบนี้ก็เป็น Blockverse NFT Project ที่เกี่ยวกับเกม Minecraft ซึ่งก็จะเป็นการขาย Access เข้า Private Server Pay to Earn ของเกม หลังจากขายไปได้มากกว่า 1.2 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 39 ล้านบาทเนี่ย แค่ไม่กี่วันต่อมา Blockverse ก็ลบเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์ของเกม แล้วก็ Discord ทั้งหมดทิ้ง คือหลอกให้คนซื้อเยอะๆ แล้วก็ชิ่งเลย ไปกันที่ข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ ผมก็เก็บเรื่องแปลกๆไว้สุดท้ายเช่นเคยนะครับ คือมีคนร้ายใส่หน้ากากโซนิกเนี่ยถือค้อนเข้าไปปล้นธนาคาร เรื่องสไตล์นี้แม่งเกิดขึ้นแต่ในฟลอริดาเท่านั้นจริงๆวะ คือเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนร้ายใส่หน้ากาก Sonic the Hedgehog ถือค้อนเข้าไปปล้นธนาคาร คือขณะที่คนร้ายพยายามใช้ค้อนทุบกระจกเคาน์เตอร์เนี่ยเพื่อหวังจะปีนเข้าไปแล้วหยิบเงิน แต่ไอ้กระจกนี้มันก็ตามคาดครับเป็นกระจกนิรภัย ทำให้คนร้ายเนี่ยถอดใจก่อนจะหนีไป แต่ก็สมชื่อครับที่ใส่หน้ากากโซนิกคือแม่งหนีเร็วมากแถมไม่ทิ้งหลักฐานไปด้วย ก็ต้องรอตำรวจสืบกันต่อไปครับ และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ ปีนี้ก็เรียกได้ว่าเริ่มเดือนแรกๆเนี่ยก็มีข่าวใหญ่ๆเข้ามาเพียบเลยนะครับ จริงๆมันก็ยังมีอัปเดตจากงาน State of Play ของ PlayStation เข้ามาอีก แต่รอบนี้มันมีแต่เกม Gran Turismo 7 รู้สึกจะแค่เกมเดียวเลยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรมาก เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นแฟนเกมสาย Racing Sim เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เด็ดขาดครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะพูดแบบสั้นๆก็คือเกม Suicide Squad เนี่ยเพิ่งประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปเป็นปี 2023 เลย ผมว่าประกาศเลื่อนใหญ่ๆแบบนี้ครั้งเดียวยังจะดีกว่าประกาศเลื่อนเล็กๆหลายรอบนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็อยากจะขอบคุณเหล่าสมาชิกช่องเช่นเคย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแพนด้วยนะครับที่ช่วยบริจาคเงินสนับสนุนผ่านช่องทาง Tipme ส่วนผู้ชมทั่วไปเนี่ยก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์ได้เลยครับ แล้วถ้าใครไม่อยากพลาดอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามผมบน Twitter ด้วยนะครับ ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
夕暮れ染まる街、流れてってる車のライト、変わる気ない信号、路上青猫。